เตือน น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าปนเปื้อนสารพิษโลหะหนักหลายชนิด เสี่ยงเกิดเซลล์ร้าย กรมควบคุมโรคเปิดวิจัยสหรัฐอเมริกา พบน้ำยาของบุหรี่ไฟฟ้า มีสารพิษกลุ่มโลหะหนักอันตรายหลายชนิด เสี่ยงตกค้างสะสมอยู่ในเนื้อปอด เกิดเซลล์ร้ายโรคอันตราย ซึ่งมีผลงานวิจัยจำนวนมากในต่างประเทศที่ตรวจสอบพบสารพิษกลุ่มโลหะหนักในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าโดยสารโลหะหนักเหล่านี้จะหลุดลอกจากขดลวดในอุปกรณ์สูบบุหรี่ไฟฟ้า หลังจากได้รับความร้อนจากแบตเตอรี่ในอุปกรณ์สูบ เมื่อขดลวดร้อนจะทำให้น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าระเหยเป็นละอองไอ และโลหะหนักบางส่วนมาจากสารแต่งกลิ่นและรสในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้านั่นเองค่ะ ข้อมูลการวิจัยของมหาวิทยาลัยโคลัมเบียสหรัฐอเมริกาพบว่าน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษกลุ่มโลหะหนักอันตรายหลายชนิดได้แก่ อลูมิเนียม แคดเมียม โคบอลต์ โครเมียม ทองแดง เหล็ก ตะกั่วแมงกานีส นิกเกิล และสังกะสี ซึ่งโลหะหนักเหล่านี้เป็นสารก่อให้เกิดเซลล์ร้าย และยังเป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดโรคในระบบทางเดินหายใจ ทั้งต่อตัวผู้สูบเองและผู้ใกล้ชิดได้อีกด้วยค่ะเนื่องจากอนุภาคโลหะหนักมีขนาดเล็กมาก รวมถึงยังพบสารโลหะหนักตกค้างภายในร่างกายของผู้สูบ ซึ่งพบปะปนอยู่ในเลือด ปัสสาวะ น้ำลาย เมื่อสูดเข้าสู่ทางเดินหายใจ บางส่วนจะถูกดูดซึมเข้าสู่เส้นเลือดในปอด ถูกพาไปยังอวัยวะต่างๆ และบางส่วนจะตกค้างและสะสมอยู่ในเนื้อปอด ทำให้เนื้อปอดเกิดการอักเสบเรื้อรังค่ะ ผู้ที่สูบบุหรี่มีระดับภูมิคุ้มกันต่ำกว่าผู้ไม่สูบบุหรี่ สามถึงห้า เท่า ผู้ที่หยุดสูบบุหรี่แล้วจะมีระดับภูมิคุ้มกันสูงกว่าผู้ที่สูบบุหรี่ การสูบบุหรี่ทำให้มีความเสี่ยงจะเกิดโรคปอดอักเสบรุนแรงจากโควิด สิบเก้า มากกว่าผู้ไม่สูบถึง ห้า เท่าค่ะ กำจัดบุหรี่ออกจากชีวิต ทวงคืนสุขภาพดีๆ คุณทำได้แน่นอน เอินเวย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณค่ะแต่ไม่ว่าคุณจะเลิกบุหรี่ได้หรือไม่ การบำรุง ซ่อมแซมปอด ฟื้นฟูสุขภาพเชิงบูรณาการ ล้วนเป็นหลักการสำคัญ เพื่อมีสุขภาพที่สมดุลแข็งแรง การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า